ถ้ามือนิ่งๆอะได้ไม่งั้นมัน มั่วเลยเวลาไปลงมันไม่แล่ยักษ์ ลงไปไกลๆแล้ว ถึงเข้าว่าตอน
ลงบนเขา
เออเดี๋ยวสเปคก่อนว่า
นั่นแหละสเปคข้างล่างเลย
สเปค เอ่อ หกแปดศูนย์มีสอง
แรมสิบหกกิก
เอ็ม ทู ห้าร้อย
เอ็มทู ห้าร้อยสิบสอง
หน้าจอเอ็กซ์ห้าเจ็ดศูนย์
ไอห้าเจ็ดศูนย์สี่กิก ป้าไปร้านมาอยู่โน่นเลยล่ะ
ถ้าเล่นอย่างอย่าง ยิงปืนก่อนใช่ไหม
ครับลองเทสเสียงอะไรก่อนก็ได้ ตำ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  ไม่ต้อง มีตัว Wi-Fi นะพี่ตัวนี้
นี่เจ้าไฟเทสเลย
ครับ
นี่เล่นพลาดเล่น เกมจะเปรี้ยวมันเล่นพลาดเล่น พลาดไวไฟมันไม่เกี่ยวใช้เล่นเกมออนไลน์ยิงต้องใช้เล่น ใช้เน็ตมาเน็ตแรง
ครับ มันนั่นได้ดีว่าวิ่งได้ดีว่า
นี่ต้น
โอ้ มุมดีครับ
ไม่มี ไม่มีตัวเลย
เทสระบบเสียงนะครับ
ลำโพงนี้ดังดีลำโพงตัวเนี้ย
ดังดี
ลำโพงลำโพงนี้ดังดังว่าลำโพงในโพดอ่ะ
ครับ
ห้องดีไอ้ไอ้
อันไหนโพสจะเป็นลำโพงนุ้ยเลยมา
ไอ้ มัน อุ้ย
อืมอุ้ยน้ำตื้น
ไม่ไม่ไม่ใช้น้ำ
<laughs> น้ำตื้น
ไม่ใช้น้ำ โอเค นี่เราเทศมาบนโต๊ะเลยอ่ะร้อนนะ
ครับ
โอ้ไม่ใช้น้ำ
ไปเลยไอ้นู่นก็ไม่ไปไป โดนมันนะ
เทียบอยู่
กับเสียบเสียบผมเสียบไปเลย
นี่เราใช่
ครับ
เบคอม ห้าจี
อันนี้ก็รู้แล้วว่ามันใช้ได้
ดูดิกดขึ้นนะ
ครับ
โอเค